พัดตัวเองก็ได้ <laughs> เห็นพัดอย่างนี้นะคะ ก็คือตามที่สัญญากันไว้นั่นเองนะคะ วันนี้เมย์จะมารีวิวเครื่องสำอาง Patrick Ta นะคะ ที่ได้เกริ่นไปแล้วในมินิรีวิวใน haul Sephora 20% นะคะ ใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูนะคะ แล้วก่อนที่จะไปชมกันก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ ก็คือวันนี้เราจะมาพูดถึงเจาะลึกเข้าไปนิดนึงนะคะ ในเครื่องสำอาง Patrick Ta นะคะ Patrick Ta นะคะ ก็เป็นช่างแต่งหน้าชื่อดังท่านหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อเสียงแบบมากๆเลยแหละนะคะ มีเซเลบริตี้หลายท่านที่คือได้ร่วมงานกับ Patrick Ta มาแล้วนะคะ ที่เห็นจากดาราไทยก็อย่างที่เมย์พูดไปแล้วนะคะ ก็มีคิมเบอร์รี่แล้วก็มีน้องยาย่านะคะ แล้วก็มี Victoria's Secret Angel อีกหลายคนเลยนะคะ ที่ได้รับแบบการฟาดหน้าเป็นลูกค้าประจำนะคะ ที่เห็นกันที่ทุกคนอาจจะแบบว่ารู้จักอย่างแน่นอนก็คือจีจี้ฮาดีดนะคะ คราวนี้เขาก็มีชื่อเสียงโด่งดังมานานและตอนหลังเขาก็ได้มาทำเครื่องสำอางเป็นแบรนด์ของตัวเองนะคะ ซึ่งได้วางขายที่ Sephora นะคะ ตอนนี้เป็นคอลเลกชันที่ 2 แล้วนะคะ ก็คือมีปัดแก้ม ลิปสติก ลิปไลเนอร์นะคะ มีลิปกลอส แล้วก็พวก body oil นะคะ มีพัดอันนี้นะคะ ที่ไม่รู้ซื้อมาทำไม <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าสิ่งที่แบบเขาออกมาเนี่ยมัน work จริงหรือเปล่านะคะ เหมาะแก่การแบบที่ทุกคนจะไปไล่ล่า pre-order กันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะสำหรับสีที่เราจะมาลองสีแรกนะคะ ก็คือสีนี้เลย นี่เป็นสี She Sincere นะคะ จะเป็นแบบอมส้มนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาลองปัดตรงนี้ก่อนนะคะ ซึ่งการปัดทั้งสองสีเมย์จะใช้แปรงเดียวกันนะคะ ก็คือแปรงของ Real Technique ซึ่งเมย์ล้างแล้ว ไม่มีสีอะไรติดนะคะ เดี๋ยวลองปัดสีนี้ก่อน สีที่หนึ่งก็คือนิดนึงก็จะติดแปรงขึ้นมาแบบนี้เลยนะ ข้างนี้ยังไม่ได้ปัดนะคะ เดี๋ยวปัดสีละข้างแล้วกัน จะได้แบบเห็นความแตกต่าง คือ pigment มันไม่ได้แน่นมากนะคะ แต่มันจะมีความนัวเห็นปะ มันจะมีความแบบ velvet ความเบลอนะคะ อันนี้คือสี She Sincere เป็นไงบ้าง สวยอยู่นะ อีกข้างหนึ่งนะคะ ข้างนี้เดี๋ยวจะมาลองเป็นสีนี้ She's Adorable นะคะ จะเป็นสีชมพูแล้วก็มีแบบ glitter ทองๆนิดนึงแบบคล้ายๆ NARS Orgasm นะคะ แล้วก็นี้แปรงใหม่ แปรงสะอาด แต่ว่าเป็นแปรงเดียวกัน ขอออกนิดนึง เป็นไงบ้าง ข้างนี้อมส้ม ข้างนี้อมชมพู ชอบสีไหนมากกว่ากันคะ ปัดเพิ่มนิดนึงจะได้เห็นชัดๆ แก้มสองสีตลกป่ะทุกคน ต่อไปจะมาลองลิปกลอสนะคะ ลิปกลอสที่เมย์ได้มาก็คือสี She's an Influencer นะคะ ก็จะเป็นสีแบบว่าชมพูเหลือบทอง เหลือบม่วง เหลือบอะไรไม่รู้ แต่ว่าจะเป็นแบบใสๆนะคะ ปากเมย์คือแบบไม่มีอะไร แต่ว่าใช้รองพื้นกลบนิดนึง เพราะว่าเป็นคนริมฝีปากคล้ำนะคะ เดี๋ยวเมย์จะลองทาแบบ ให้ดูแบบเปล่าๆเลยว่าออกมาจะเป็นยังไง ก็จะเป็นแบบไม่มีสีเลยนะคะ เงาเงานิดนึง แต่มันเหมาะกับการทาทับลิปสีอะไรก็ได้อะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีความแบบเย็นๆหน่อย เดี๋ยวลองทาทับสีลิปสติกไหม อีกแบบนึงเดี๋ยวเรามาลองทาแบบทับสีลิปสติกแล้วกันนะคะว่าจะเป็นยังไง ค่ะ อันนี้ก็เป็นสีลิปกลอสสีเดิมนะคะ ที่ได้ทาทับลิปสติกไปนะคะ เป็นยังไงบ้าง ดูสดใสขึ้นมานิดนึงเนาะ โอเค สิ่งต่อไปก็คือ Highlighting Mist นะคะ ที่จะมาลองสีที่เมย์ได้มาเป็นสี We Love Her ซึ่งเป็นสีแบบอมชมพู เพราะว่าจริงๆแล้วไม่อยากได้สีทอง แต่ว่าเมย์กดจ่ายตังค์ไม่ทันทุกคนมันหมดก่อน ก็เลยได้สีนี้มา เดี๋ยวจะมาลองให้ดูตรงนี้นะคะ ว่าเป็นยังไง ฉีดเลย เห็นเปล่า เดี๋ยวลองอีกข้างหนึ่ง สีแบบฟุ้ง <coughs> ฟุ้งกระจายมากนะคะ มันต่างจากเดิมไหมเนี่ย เดี๋ยวมาลองให้ดูที่หน้านะคะ พร้อมกับ ตรงนี้เราจะมีการแบบปิดบังตานิดนึงนะคะ จริงๆเมย์ก็กลัวเหมือนกันนะ ไงบ้างอะเงาไหม ข้างนี้ ไงบ้างคะ กลัวเหมือนกันนะคะ อีกวิธีหนึ่งที่เมย์จะมาลองให้ดูก็คือการฉีดอันนี้ลงไปบนแปรงแล้วก็นำมาไฮไลท์ตรงเดี๋ยวลองตรงจมูกแล้วกันนะคะ จริงๆแล้วตัวเนี้ยมันแบบเมย์แอบกลัวมันเข้าตาเหมือนกันนะ คือถ้าไม่เอาอะไรบังดีๆอ่ะ ก็แนะนำให้ใช้กับ body มากกว่านะคะ มันจะแบบสะดวกกว่าที่จะใช้แบบนี้ คือถ้าแบบเข้าตาแล้วมันจะลำบากนะคะ เดี๋ยวเมย์ลองฉีดใส่แปรงว่ามันจะแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวไฮไลท์ตรงจมูกให้ดูนะคะ มันก็จะเป็นเบาๆอ่ะ แต่ก็ยังเห็นอยู่นะ ตรงสันนิดนึง กับตรงปลาย ก็โอเคนะคะ ถ้าเกิดแบบ เอามาฉีดบนหน้า เอามาแบบ ตรงนี้เราลงไปแล้วไง เราก็จะไม่รู้มาก จะฉีดใส่แปรงก็ได้นะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง โกลเปล่า ค่ะ ก็จบกันไปแล้วอย่างรวดเร็วนะคะ รีวิวเครื่องสำอาง Patrick Ta นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอแนวนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เมย์ด้วยนะคะ จะได้แบบว่ามีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป แล้วก็แบบว่าตำเครื่องสำอางแบรนด์อื่นๆนะคะ มาลองให้ทุกคนดูกันนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามค่ะ บ๊ายบาย